สวัสดีครับแม่น้องครับสำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับผม วันนี้นะครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวครับกะมาอยู่ที่บ้านบ่าววาทีครับผมนี่ครับมาเลาะเบิงวัวงามครับผมว่าเพิ่นนี้วัวงามหลายตัวผมก็เลย เลาะมาเบิงครับผมเพราะว่า อยากเบิงอยากชมนะครับอยากถ่ายลงช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับก็เลยพาพี่พี่น้องมาเบิงนะครับว่าที่คอกบ่าววาทีเพิ่นมีวัวงามจักตัวนะครับเพิ่นสะสมวัวไว้จักตัวนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสวันดีนะครับเมื่อสงกรานต์ครับก็เลยมาเบิงนะครับว่า งัวเพิ่นเลี้ยงไว้นะครับมีแต่งัวงามเพิ่นว่ามีแต่งัวหัวโล้นนะครับก็เลยมาอัปเดตคอกงัววาวาที่นะครับโดยผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวจะ พามาเบิ่งนำกันนะครับงัวงามของบ่าววาที่ครับงัวทองงัวหยังนะครับเพิ่นบอกว่า ถ้าสนใจเพิ่นก็เปิดแบงค์ราคาอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> ถ้าสนใจราคาตรงกันนะครับเพราะว่ามาก็เบิ่งเอาครับผมเพราะว่างัวเพิ่นก็เลี้ยงไว้ขายนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่างัวแต่ละตัวเรางามปานใดนะครับแต่ว่าผมแอบย่างเมื่อแล้วก็ สมราคานะครับงามอยู่ของเพิ่นนะครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม ครับพี่น้องครับนี่ก็คือบรรยากาศบ้านสวนของบ่าววาทีครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศบ้านสวนครับนาอยู่นะครับลมเลื่อนมีต้นไม้นะครับโอ้ ฝนตกมาใส่กับเขียวขจีครับพี่น้องครับโอ้เพิ่นครับบ่าววาทีเพิ่นก็อยู่กับ งัวเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ นี่คือหญ้านะครับที่เพิ่นปลูกไว้นะครับเป็นหญ้าเนเปียแคะเพิ่นว่านะครับ นี่ครับหญ้าเนเปียแคะที่เพิ่นปลูกไว้นะครับกับเสียงานกลัวเนี่ยนะครับพี่น้อง กระเขียวดีอยู่ครับหญ้าเนเปียแคะนะครับพี่น้องครับแปลงหญ้าสำคัญสำหรับคนเลี้ยงงัวนะ พี่น้องท่านใดที่เลี้ยงงัวผมก็อยากให้มีแปลงหญ้านะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับสำหรับงัวที่เฮาเลี้ยงที่เฮาฮัก งัวเฮาจะกินหญ้าอิ่มหญ้าหยังนะครับไปหาเลี้ยมแต่ในทุ่งนาก็เสียว่าเพียงพอช่วงนี้ก็นาให้นาหน้าแล้วครับบางพื้นที่ จะหาหญ้าก็ยากครับผมเนาะงัวก็จะบ่ได้ กินเต็มที่นะครับก็จะบ่สมบูรณ์นะครับมีแปลงหญ้าแปลงผักนะครับมีสวนบักนาว นี่คือบรรยากาศบ้านๆนะครับของลูกอีสานบ้านเฮาอยู่ กลางทงกลางทานะครับอยู่กลางทุ่งนาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ว่าที่กำลังเตรียมสถานที่อยู่ เพิ่นมีงัวสี่ตัวนะครับเป็นงัวสาวหัวหยังนะครับสี่ตัวหัวโหลนนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งแต่ละตัวครับผม ครับพี่น้องครับบ่าวที่กำลังอยู่กับงัวครับเดี๋ยวมาทำจากบ่าวที่ครับสวัสดีครับบ่าวที่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้พามาเบิ่งงัวงามครับที่ของงัวบ่าวที่นะครับ
ครับผม
ก็เลยจะพามาเบิ่งว่างัวเรามีจักตัวครับผมนี่ครับงัวแม่นี่ผมมักหลายนะครับก็เลยอยากเสียให้บ่าวที่เพิ่นนำเสนอว่างัวที่เพิ่นนำเข้ามาอีแม่นี่นะครับเป็นอีแม่นะครับสีเม็ดข้าวเปลือกนะครับแต่ว่าทองแล้วเพิ่นว่า
ครับ
ทองซีไว้แล้วบ่าวที่แนะนำนะครับว่าตัวนี้
ตัวนี้งัวสาวครับสาวทองแรก
งัวสาว ทองแรก
ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับตัวนี้ได้
ทองซี วายศูนย์เก้าหกนะครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
แต่ว่ากระเชื่องดีของเพิ่นอยู่ครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ร้อยห้าสิบครับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบ
ผมสูงร้อยแปดสิบเลยครับนี่เทียบกับงัวครับ
โอ้นะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งรอบๆตัวเพิ่นนะครับนี่ครับมั่วบาวาที่นะครับมั่วสาวทองแรกนะครับ
ครับ สาวทองแรก ซี วาย ครับเจ็ดเดือนแล้วด้วยครับทองเจ็ดเดือนแล้วนะครับ
เจ้า ทองเจ็ดเดือน
ซี วาย ศูนย์เก้าหกเจ็ดเดือนนะครับ
แต่สูงดีเนาะตัวนี้เนาะสูงเกือบร้อยห้าสิบพอแล้วผมว่า
อ่า ครับ
นะสูงร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบนะครับ
ในยาว เชื่องดีจ้ะครับนี่ครับใส่คุ้มพร้อมนะครับสีเม็ดข้าวเปลือก นี่ครับพี่น้องครับโอ้เห็ดเขาก็งามเขาโหนกดีครับพี่น้อง สีเม็ดข้าวเปลือกนะครับว่าทองซีวาย
เบิ้งหางครับพี่น้อง
นะครับ
เบิ้งพัวหาง
หางพุ่มนะครับผัวหางดีนะครับหางลามดีเนาะ
พัวหางงาม
โอ้ครับเดี๋ยวเบิ่งเครื่องดำโบดดีของเพิ่นนะครับนี่เพิ่น
เครื่องดำครับโบด เครื่องดำครับเดี๋ยวพัวหางงาม
ให้เบิ่งรอบๆนะครับใหญ่ยาวแข้งขาก็ดีอยู่นะครับสะดือก็กระชับดีนะครับ เต้านมเพิ่นว่ามี
ติ้งหน่อย
มีติ่งหน่อยน้อยเดียวนะครับ
น้อยเดียวครับ
นะก็ถือว่าแต่ว่าแบบนี้ว่าผมเคยมีครับให้ลูกดีครับว่ามื้อนี้นะครับก็ถือว่าบ่เป็นตำหนิแล้วแต่คนมักนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วว่าแบบนี้บ่เป็นตำหนินะครับเพราะว่า
ซ้ำ
จังไดลูกออกมาก็งามคือเก่านะครับเพราะว่า
กินยาดี
ว่าแต่ขาบ่ทกบ่ถอนสี่โค้งบ่สุดนี่ติ่งนมนิดเดียวก็ถือว่า บ่ได้เป็นตำหนิสำหรับผมนะครับนี่คือส่วนตัวของผมนะครับนี่คือบาวาที่เพิ่นว่า นี่ครับโอ้
มักบ่ครับงัวทองพี่น้อง
มักนะอยู่ซื้อแบบนี้นะครับพี่น้องครับเมื่อไม่ที่อยากเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังผมว่า
เอาทองแก่ๆ
ซื้องัวทองนี่ดีเนาะแบบว่าแป๊บเดียวก็ได้รุ่นกินน่องได้รุ่นเออได้กินน่องได้ไหม
ครับ เอาทองแก่ๆครับ
คันซื้องัวสาวก็ใส่เลี้ยงโดนเติบนะครับอึดใจก็ใส่เวลาโดนคันซื้องัว แบบว่าเอางัวทองนี่ไปเลี้ยงนี่ค่าเดียวนะครับเดือนสองเดือนก็ได้กินน่องนะครับ ใครสนใจก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับเพิ่นว่า เว้าถือใจถือราคานะครับเพิ่นก็
มาเบิ่งเอาครับ ตัวนี้บ่แพง
อยากเปิดราคาอยู่เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นให้ดอกนะครับเบอร์โทรจะขึ้นให้นะครับว่า
บ่หอดแสนครับ
มักตัวใดมาถามราคาเอานะครับบ่ฮอดแสนเพิ่นว่า
งัวทองบ่หอดครับบ่หอด
บ่ฮอดแสนนะครับคันอยู่สนามเพราะว่าแสนกว่าหมดนะครับหัวทองหัวโลนแบบนี้เพราะว่าอยู่สนามนี่เพราะว่าเป็นแสนแล้วครับพี่น้อง
บ่ขายบ่หอด ก็ เคยเห็นผมไปดูๆเนาะในตลาดก็สิฮู้ราคากันอยู่ถ้าผู้ใดติดตามทองลูกข้าวเหนียว
นี่ครับ นี่ครับใหญ่ๆยาวๆนี่ครับ ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกเจ็ดเดือนนะอีกบ่โดนก็ได้กินน่องนะครับผม
ครับ
นะเก็บผักเก็บหญ้าไปทารถครับใครอยากสิกินน่องงัวนะครับอีกสองเดือน นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> มักนะเพิ่นอยู่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสูงร้อยห้าสิบแล้วครับพี่น้อง โอ้ตัวทองเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ ใหญ่ๆหนาๆกกหางใหญ่ๆนี่ครับโอ้เดี๋ยว ในท้ายมุมผมมักนี่นะครับสีเม็ดข้าวเปียกลูกมากกับแดงให้เก่าเลยครับพี่น้องพอแม่มันโบดดี
ครับ
เอาอีกตัวนึงนี่นี่ครับ
นี่ สาว
นี่ผมมักตัวนี้นะครับ
โบดครับ
งัวแดงมันแพงมันไปนะครับเอางัวเท่าหน่อยละมันค่อยถือนะครับเพราะว่าโบดแบบนี้นะครับโอ้
ครับโบดดีครับตัวนี้
ผมมักเนี่ยครับ
แม่สาว
มาโบดมันลึกนะครับเบื้องแข้งขางัวโบดนะครับพี่น้องครับบางคนเป็นมาเม่นในช่องลงเดียวว่างัวโบดเป็นแบบใดเพิ่นว่านี่ครับ
ครับ นี่ครับ
เบื้องคลิปหูนะครับตัวนี้คลิปหูลึกมากครับ
ใหญ่ครับแม่เลือดสูงครับตัวนี้เป็นลูกผสมโบดเลือดสูงครับ
โอ้ นะครับ
ตัวนี้นะครับ
โบดลึกนะครับเบื้องขอบ
อ่า
คลิปหูดำนะครับเพราะว่าเป็นสองขอนิ้วมือผมครับพี่น้องครับ โบดลึกดีนะครับเบื้องแข้งขานะครับ
ลึกดี
ขากระดำนะครับเล็บกระดำ
ย่างให้เบิ้งครับ
เครื่องกระดำดี
เบิ้งถ่ายครับถ่ายง่ามอีหลีครับง้อแม่นี่
นี่ครับ
ถ่ายช่วงขาหลังกับช่วงคอคอหลังดีครับ
อ่า เดี๋ยวผมเบิ้งคอแข้งขานะครับว่าเป็นไงสะดือกระชับดีโยของเบิ้งนะครับ
ครับสีหัว
นมติมีสีหัวนะครับ
ครับ
แข้งขาผมมักแบบนี้นะครับ ว่าแคนอยู่มั่วแดงในสนามผมว่าแบบนี้ผมว่ามันเจ็ดแปดหมื่นมาแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> นะแต่ราคาเพิ่นว่าบ่ฮอดหรอกครับนี่แต่บาทว่าที่ตัวนี้ว่าพี่น้องฟังได้นี่แค่เปิดราคาเนี่ยเอา
ผมเปิดไปหาสิบเก้าครับ
เปิดไปหาหมื่นเก้าพันว่า
หาหมื่นเก้าครับนี่งวดเท่า
ครับมั่วสาวนะครับมั่วสาวนะครับ
ผมบอกเลยว่าตัวนี้ใหญ่เลือดสูงตัวนี้เบื้องแข้งขากับหูครับ
เดี๋ยวผมไปเบิ้งอ่า เพิ่นเปิดไปหาหมื่นเก้าพันว่า
ครับ
<laughs> เดี๋ยวท้ายให้จะชัดนะครับ เพื่อพี่น้องสนใจนะครับก็โทรมา
งัวกับประมาณขวบหนึ่งครับประมาณขวบ
นะครับโทรมาเดี๋ยวเบอร์โทรจะลงไว้ใต้คลิปนะครับว่า
ครับ
นะครับมั่วแบบนี้โอ้โบนลึกนะครับ
มักบดลึกเข้ม
หาหมื่นเก้าพันว่านะครับ
หนาออกบามันครับครบ
โอ้เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับพี่น้องครับเบิ่ง
ครบเครื่องครบครบเครื่อง
หางก็งามอยู่หางก็เป็นภูมิเป็นพ่วงดีอยู่นะครับ
ครับ <laughs> เออคุณ
โบดลึกดีนะครับใส่คุ้มเรียบร้อย
ส่วนสูงกับยูร้อย
นี่ครับ
อ่าเกือบร้อยสี่สิบ
เนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบนิดหน่อยนะครับ
ครบนิดหน่อยครับ
เทียบกันครับตัวนี้ร้อยห้าสิบครับประมาณร้อยห้าสิบนั่นอีแม่นี่นะครับ
อ่า
ท้องเจ็ดเดือนแล้วส่วนตัวนี้ก็ โบทหนาๆลึกๆนะครับ
ครับ
สไตล์งัวเท่าโครงสร้างกระดูกใหญ่ๆนี่ครับ
ใส่แดงออกแดงครับง้อบดมักพอแดงดังๆใส่ได้เลยออกแดงแน่นอน
แบบนี้ นี่ครับ หนางามดีอยู่
ครับ
หนางามดีอยู่หนาสวยดีอยู่
ง่วงงามคูครับ
โอ้ นี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไปหาหมื่นเก้านะครับมากกับโทรมานะครับเบอร์โทรบ่ได้กับบาวาที่บอกพี่น้องฟังเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สี่
หกสี่สี่
หนึ่งหกห้าเก้า
หนึ่งหกห้าเก้าครับพี่น้องครับ
ครับ
อยู่บ่ไกลบ่ไกลกับมาเบิ่งเอานะครับว่า เนี่ยดูตัวจริงนะครับพี่น้องครับมาจับมาบายเบิ่งนะครับถือใจค่อยบอกราคากันอยู่หน้าคอกนะครับว่า
ครับ
สำหรับคนที่ซื้อว่าราคาเงินหลักเงินหมื่นเงินแสนก็อยากให้เบิ่งนะครับเพราะว่าเงินมันหลายนะครับก็จะเก็บได้นะครับ ซื้อว่าก็
เห็นแล้วมามา
ถ้ามีปัญหาขึ้นกันที่หลังจะมีปัญหานะครับเสียใจเสียความรู้สึกแต่ว่าบาวที่ก็รับประกันทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ
ลามา เอา
นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ บาวที่เหมือนสมัครตัวนี้แห้งก็มูนะครับ <laughs> เอาบาวที่บาวตัวนี้ให้ฟังนะครับเป็นยังไงนี่
ตัวนี้ลูก เอ็น เค ห้าสองศูนย์ครับ
เพิ่นว่าลูก เอส เค ห้าสองศูนย์
แต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบเก็บหลอดไว้ตัวนี้มามามาลูกมามา
เออแม่นครับพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
อ่า
งัวออกลูกเพิ่นเอาใบถิ่มมาโหลดนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เก็บใบไว้ด้วยครับพี่น้องครับ
เบิ่งครับ เบิ่งแข้งขาครับกระดูกใหญ่ครับตัวนี้
เวลาส่งจดเอฟจดหยังมันจะง่ายขึ้นหรือว่ามีราคามันจะได้เพิ่มราคาเด้
ครับ ไผมักลูกผสมบามันควรว่าโอ้ยบ่มักแบบแนวกระทบมักหูสั่นนี่ครับ
อ่านี่ครับ
ท่านถึกใจแน่นอนครับตัวนี้
หน้าบามันแล้วครับเนี่ย
ครับ
หูสั่นสวยนะครับ
เบื้องหน้าตรงครับหน้างามครับหน้าเพิ่นสวย
นี่ครับ หน้าข้อเชิดดีเนาะ
ครับหน้าเชิดสวย
โอ้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้อ่าเก้าเก้าเดือนสิเข้าสิบเดือนครับ
เก้าเดือนขอสิบเดือนนะครับเบิ้งโอ้กระดูกใหญ่ๆนะครับแข้งขาใหญ่ๆนี่ครับ
ครับ ครับ
โอ้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมามามา
มักนะเพิ่นอยู่ครับตัวนี้
เบื้องไทยครับเบื้องไทยครับไทย
กกหางไหมคือไงกกหางใหญ่ไหม
ไทยถ่ายงามครับนี่ ถ่ายงาม
มาอืมยางวนได้จากของเนาะครับตื่นผมครับผมตื่นกินผมผมมาใหม่
ว่า เตือนบ้าวนะดูข้าวเหนียวเลยนี่ เบิ้งครับพี่น้องให้ยืนเบิ้งเทียบแข้งขา
นี่ครับ โอ้ งามดีอยู่
เนื้อหนังครับ
มักนะเพิ่นอยู่ครับเนี่ยตัวยาดีครับเนี่ย
ไผ่มักง่วกระดูกไง นะครับมักง่วดูกไงนะครับเนื้อหนังแข้งขาดีตัวนี้บ่บ่ผิดหวังผมการันตีให้เลย
ดู มันเลยครับมั่วเอา
เบิ้งไทยครับไทยหนา
โอ้
นะครับ
นี่ครับพอดีมักนะครับมาเบิ่งเอา อยู่บ่ไกลบ่ไกลก็มาเบิ่งนี่ครับอยู่บ้านทาสีเนาะตำบลเกาะแก้ว
เบิ่งครับ บ้านทาสีตำบลกอแก้ว
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่แถวราชภัฏเท่านี้นะครับราชภัฏร้อยเอ็ด
ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้า
ประมาณร้อยสามห้า
มักกระดูกหมูเนี่ยครับ
ครับ
โอ้มักครับนี่
บ่มีตำหนิครับตัวนี้นะ
ไงดีนะครับลึกๆนั่นนะพอได้
แม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับตัวนี้
เอาไปแม่บอก
หูสั่นนะครับหูสั่นออกมาบามันทั้งเบิดแล้วครับ กระดูกขาหนาขาหลังครับพี่น้องกระทู้ขาหนาเบิ้งกระทู้ขาหนาขาหลังให้ลูกอย่าไปอย่าไปลูกอย่าไป
นี่ครับ
กระทู้ขาหนาขาขาหลังนะครับมาเต็มเลย
<laughs> มันอยากไปเรียนน้ำมูครับ <laughs> นี่ครับ
กระทู้ขาหนาขาหลังดี
มักอยู่ครับมักตัวนี้ครับตัวนี้ก็งามดีเอา
ไป งามครับ
ราคาจากบาทตัวนี้เอาบอกพี่น้องฟังหน่อย
ตัวนี้ ผมเปิดไว้ แปดสิบ แปดสิบเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับ
แปดสิบเจ็ดครับมาเบิ้งตัวจริงเอา
อนาคต อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์กลับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับให้มักราคาเป็นหยังคือแพงกว่าหมู่นั่นเพราะว่ามันก็ตามความสวยความงามนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ มาเบิ้งตัวจริงเอาครับเพราะว่าคันบอกราคาแล้วคันผู้ลงทุนมันเห็นตัวงัวคือยังเข้าไปตลาดผมจะแนะนำเสมอว่าคันที่ซื้ออยากให้อยากให้ไปเบิ้งตัวจริงสักก่อนนะครับเอา
เออ อืม เอาเอาเอา
เนี่ยมันของขาเด้อ
<laughs> ดื้อร้ายครับตัวนี้
เอาไป
เอางามอยู่นะครับตัวนี้ก็งามอยู่มากอยู่
อยากไปหามู
เบิ่งนะครับเบิ่งขาหน้าตั้งตรงนะครับนี่
<laughs> พี่ครับ อ่า
เบิ่งเบิ่งขายางขายืนครับ ขาหน้ามันตั้งเสียครับเรียกว่านี่ขายืนตั้งตรงดีนะครับบ่
ครับ
เบี้ยวบ่งอเขาหรือว่าบ่บานออกนะครับนี่ครับมั่วจะงามไปหน้ามั่วอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์
มาถ่ายมุมนี้ครับสวยถ่ายถ่ายแล้วสวยยังมาหย่อนแสง
เอา นี่ครับน้องครับมาเบิ่งเอา
เบิ่งครับ งามงามทางพี่
มักตัวใดก็มาเบิ่งเอาครับผมอ่ะเดี๋ยวเบิ่งอีกตัวสุดท้ายครับผม
ถ่ายงาม
ตัวนี้ก็แม่ทองเนาะ ซี วาย ศูนย์เก้าหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับตัวนี้ โอ้มักตัวนี้ครับ มีงบยังเป็นเอาไปเลี้ยง
มาเบิ่งเราจากมาคูหาคูหูเรา
นี่
คูหูเราอยู่นี่มามาหาพ่อลูกมามา
นี่ครับ
มาหาพ่อเร็ว
<laughs> นี่ครับมันออกคอกไหมสิครับมั่ว
เอาครับ
มั่วหน่อยมั่วยังมันออกคอกไหมมันตื่นเพิ่งเอาคอกคอกมาหัน
ตัวนี้ลูก ตัวนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องอ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวผมจะซูมเอา
กะง่วเขาก็ได้เจ็ดเดือน
เอาซูมนี่ครับเทียบสามหนึ่งจดเอฟแล้วเนาะ
ครับ อ่าจด เอฟ แล้วล่อใบครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
ครับ จด เอฟ แล้วตัวนี้จด เอฟ หนึ่งล่อใบเป็นง่ว เอฟ หนึ่งล่อใบ
จักเดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่านะครับผมจะซูมไปได้ครับเพราะว่ามัน
ครับ
มวนครับเดี๋ยวออกจากคอก
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผูกมัน
<laughs>
ไม่ได้ผูกนะ มามามาหาพ่อเร็วมามา
อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ เค เอฟสามหนึ่งครับพี่น้องครับข้อเฉิดดีอยู่
ครับ
สูงร้อยสามสิบกว่านะครับนี่เนาะ
ครับ
โอ้
ตัวนี้งัวอนาคตครับอันนี้งัวอนาคต
เอา
งัวอนาคตคืองัว ส่วนสูงครับ มาหาพ่อเร็วมามา เบิ่งครับยืน
<laughs> มากับเบิ่งเอาตัวจริงครับผม
มักยืนยกลูกเค
อ่ะ
เอฟ สามหนึ่งครับเอายืนยกดี
อ่านะครับผมให้เบิ่งนะครับ
ครับ
อ่ะมันหยอกกันครับตัวนี้ เอาสไลด์คลิปนี้มันคำแล้วนะครับแสงก็บ่ค่อยมีแล้ว
ครับ
กับพาพี่น้องมาเบิ้งนี่นะครับว่ามั่วอยู่ขอกบาวาที่อัปเดตตอนนี้มีสี่ตัว
ครับ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับพี่น้องครับบาวาที่ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สี่
หกสี่สี่
หนึ่งหกห้าเก้านะครับสงกรานต์ว่ามีมองไปมามาเล่นคอกผมเลยเด้อครับพี่น้องผมก็อยู่คอกตลอดครับ
หนึ่งหก เอา
ผู้ใดว่างๆก็มาเล่นมาเยี่ยมมาชมได้มีอยู่สี่ตัวเพราะให้ ได้ยากเกี่ยวหญ้านี่นะครับ
อืมเอา
หญ้าแพงโกลาผมก็กำลังอีกสองเดือนนะครับหญ้าแพงโกลาผู้ใดกำลังอยากปลูกหญ้าก็มาได้นะครับเลี้ยงไว้ให้พี่น้อง ได้ มาเบิ่งหน่อยครับเพราะมีงัวให้เบิ่งคือว่าเฮ็ดเบิ่งงัวแต่ว่าบ่มีงัวให้พี่น้องมาเล่นน้ำนะครับผู้ใดว่างก็มาได้ครับปลอดภัยนะครับบ้านนอกบ่มีดอกโควิด
อืมเอา
เอานะครับสำหรับ
คลิปนี้ก็ขอกล่าวลาและสวัสดีครับผมอ่ะสวัสดีครับ
วันนี้ เอาล่าเด้อพี่น้องนะครับ งัวบ้านๆหัวคอกมักงัวทองเอาเบิ่งครับผม
ฮะ ครับขออนุญาตปิดคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม